วุ่นวายแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับวุ่นวายแล้วครับ โอ้ยเสียชื่อเสียงอีกแล้ว เอายกหน่อยยกหน่อยยกยกหน่อยยกหน่อยยกยกยก เบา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 ยกคันเร่งยกคันเร่ง เอาอีกแล้ว ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบแรง ไม่ต้องเหยียบแรง ค่อยค่อยค่อยๆไม่ต้องยก เอาอีกแล้ว โอ้ย เสียชื่อหมด เสียชื่อหมดโอ้ตายเลย โอ้ยเสียชื่อหมด ไปอีกถอยไปอีกไป ไปถอยไปอีก เอาละเปลี่ยนหัวหน้าแล้วหัวหน้าเอาหัวหน้าเองแล้วเอา ถอยไปอีกดิ
แรงไหม
ได้ลงไหมพี่ได้ลงไหมพี่สมจิต
ยังไม่แน่ใจเลยที่หนึ่งแล้วล่ะ
โอ้ยเสียหมดเลยโอ้ตายเลย
โอ้ตายแล้ว
ไปยาวเลย
ตั้งรักถ้าพูดเหมือนเกียร์สาม
อย่าอย่าเหยียบแรงมันตะกุยต้องยกคันเร่ง มันแรงเกิน
มันแรง
เนี่ยอย่าทรง ต้องค่อยๆต้องค่อยๆนึบนึบไป เอ๋ดูหัวหน้าหัวหน้าจัดการเอง เอาละตะกุยแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย เอาอีกแล้ว ดิฟดิดิฟเลย
เฮ้ยมันต้องมันต้องไกลๆเกียร์
นู่นซัดไปเลย ไม่ต้อง
ที่ห่าง
แบบนี้ก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
เอ้ยเอาอีกแล้วขึ้นบูดู ขึ้นบูดูได้ไหมเนี่ย
นะ
ไปบูดูตายเลย
ตาย
โอ้
ไปบูดูจบละ
ไกลๆเลยนู่นเลยพี่ มาร้อยยี่เลย ไปอีกแล้วโชว์โฉมหน้าอีกแล้ว โอ้ยต้องให้ปรมาจารย์เองก็ได้ มันลื่นเนาะพี่สมจิตเนาะ
เออ
ลื่นอย่างเดียว
ลื่นมันลื่น ใช้ความแรง
อืม เอาละเอาละทุกคน
แรงอยู่แล้วนะ
ดูได้รอดเปล่า เอ้ยโชเฟอร์โชเฟอร์ แล้ว เอ้ยลุยแหมแล้วมาทางขวาเดี๋ยวก็ตกล่องอีกนะ เอ้ยมันต้องลายนี้ตรงนี้มันหลวม แน่นอนต้องให้ปรมาจารย์เอง <laughs> เสียชื่อรีเจนหมด <laughs> เรียบร้อยทุกคนโอ้ขึ้นได้ครับวุ่นเดี๋ยวเช้าเลย <laughs> มันยวบ ได้ลงไหมพี่พลัง ให้ลงอ่ะ <laughs> วุ่นแต่เช้าเลยทุกคน มันเละไงตรงนี้ก็เพิ่งถมใหม่มันก็เลย ไม่แน่นมันยวบ มันยวบตัว <laughs> เสียระบบเลยโอ้ยตายเลย มารายงานตัวเลยเนี่ย โอ้ยไม่ได้หัวหน้านี่จบเลยนี่ กี่เที่ยวนี่ถอยไปกี่เที่ยว โอ้เป็นสิบเลยอ่ะ
ติดเที่ยวไม่นั่งดูอยู่มันไปถอยใกล้แล้วก็ขึ้นมาถอยใกล้แล้วขึ้นมา
อุ้ย มันต้องอยู่ขวาซ้ายมันยวบ ซ้ายมันไม่แน่น
มันมันจม
อืม นี่ได้อาจารย์นี่ศิษย์ปรมาจารย์นี่
เบิ่งขาซะก่อนเบิ่งขาซะก่อน
ต้องเสียค่าครูเลยเนี่ย
เสียเอ็มร้อยแล้วเลย
เนี่ยเปิดไฟหรี่ไว้เนี่ยไฟปิดไฟหรี่แล้ว ไฟหรี่ติดอยู่ เสียระบบหมด <laughs> ว่าทำไมป้ายเละอย่างเงี้ย ทำไมป้ายเละอย่างเงี้ยไฟ ไปล่ออะไรมาเนี่ย คิดว่าติดตรงนู้น อายะอายะอายะวัยรุ่นเมียวดีอายะ <laughs>
ติดตรงนั้นไงน่ะ
โอเคทุกคน สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูวัยรุ่น รุ่นเมียวดี <laughs> รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ <laughs>